Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่ออยเสียเส้นแล้ว
พอยังค้างยังค้างอยู่
เรื่องนี้ครับผมจะได้ดูแล้ว เราเป็นไงบ้างเราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่าเราเล่นกับเพื่อนๆเรานี่คือในกองนี่คือฮากันมากยิ่งอาไทยเมื่อกี้เห็นไหม ฮาจัดๆเลยคือผมอะไปสบตาน้องไม่ค่อยได้
อ่า
บางครั้งเราขับรถอยู่อย่างเงี้ยพูดอยู่ข้างหลังผมยังฮาเลยอะ
อืม
เออปล่อยมุกกระจุยกระจาย
อืมแต่ว่ากับเรื่องนี้แจมมีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อย
กระชั้นค่อนข้างน้อยอ่ะใช้คำว่าน้อยดีกว่า
น้อยมากน้อยมากๆเลยครับไม่เคยทำการบ้านไวขนาดนี้ มาก่อนแต่ว่าด้วยแบบมวลในในในคนที่ทำงานด้วยกันนะครับผมว่า support กันดีมากๆเลยแล้วก็อย่างพี่ตุ๋ยอย่างเงี้ยพี่ตุ๋ยก็พี่ตุ๋ยก็เก่งเนาะทีมทีมผู้ช่วยต่างๆเงี้ยคือเขาช่วย support กันดีมากอะคือเราถามอะไรเขาก็แบบเต็มที่กันมาก
พี่ตุ๋ยให้กำลังใจ
อย่างตอนที่ ย้อนไปตอนที่เรารู้ตูรู้อะเนาะว่าจะต้องมาแทนโตโน่อะค่ะตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
ครับ
ที่ต้องเล่นแทนอ่า
ตอนนั้นแหละฮะ เอออย่าเรียกว่าแทนพี่เขาเลยอะผมมันมันมันคือการที่เออพี่เขาขอถอนตัวออกเท่าที่ผมรู้มานะครับพี่เขาขอขอถอนตัวออกแล้วก็ ตำแหน่งตรงตรงตรงเนี้ยบทเนี้ยมันว่างแล้วช่วงนั้นผมก็เพิ่งผมก็ถ่ายเรือนจบไปแล้ว on air ไปแล้วแล้วผมก็ว่างพอดีด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่เห็นว่า character ของผมอะน่าจะเหมาะสมกับ character ตัวนี้
อืม
ผมเลยได้เข้าเข้าไปเล่นแล้วผมก็ดีใจที่ผมได้เล่นนะเพราะผมชอบผมอยากเล่นเป็นบทตำรวจ
อ่า
อยู่นานนานแล้ว แล้วก็แฟนคลับเขาก็เชียร์กันแบบว่าอยากเห็นในบทตำรวจแบบนี้บ้างอย่างเงี้ย อืม
แสดงว่าตอนที่ทางผู้ใหญ่ติดต่อไปเราก็ไม่ได้ลังเลที่จะรับใช่ไหมต่อให้รู้ว่าแบบมารับไม้ต่อจากโตโน่อะค่ะ
เออเขาไม่เขาเขาเขาไม่ได้พูดว่าแบบมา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 แทนหรือว่ามาต่อครับเขาบอกเขาบอกแค่ว่าแบบมีเรื่องนี้เข้ามา
อืม
แล้วผมก็อาชีพผมอ่ะผมเป็นนักแสดงอ่ะผมก็รับทุกบทบาทอยู่แล้วขอให้มีงาน ขอให้มีนางมีงานผมก็รับอยู่แล้วแล้วก็เอ่อหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าแบบ เอ่อผมผมเข้ามาเสียบแทนหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ครับพี่เขาขอถอนตัวออกตามที่แบบตามประเด็นที่เขานั่นแหละที่เรารู้ๆกันใช่แล้วตำแหน่งก็ว่างพอบทนี้ว่างผมก็ ว่างพอดีผู้ใหญ่เลยเห็นว่า character มันตรงกัน
อ่า
เออเลยให้ผมเข้าไปเล่น
ตอนแรกพี่แจมกดดันไหมเพราะว่า
พอรู้
ผมเหรอครับ
เออเพราะว่าหมายถึง
ผมกดดันเวลาการทำงานมากกว่าพี่เอาจริงๆคือเรามีเวลาอย่างแบบละครเรื่องหนึ่งเงี้ยเราก็ได้เตรียมตัวแบบเป็นเดือนเป็นเดือนๆน่ะ
อืม
แต่พอมาเป็นเรื่องเนี้ยผมก็ มันก็กดดันกับเรื่องเวลาแล้วก็เอ่อพอไปเจอเพื่อนๆน่ะมันก็หายนะ มันเคยทำงานมาด้วยกันแล้วครับอาไทยพี่พอยต์ตีพี่เหน่งยังไม่เคย
อืม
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 อย่างอิงอิงฟ้าอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่เคยแต่ว่าคนอื่นๆน่ะเขาก็ช่วยๆกันด้วยความเราเรารู้จักกันอยู่แล้วแหละเดินเดินผ่านกันก็เห็นกันอย่างเงี้ย
แปลว่าเพราะบทบาทนี้มันทำมันท้าทายมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะทำ
เราจะเล่น
ทั้งที่
ผมว่ามันท้าทายด้วยด้วย character ของตัวนี้ที่เป็นแนวแนวกวนๆเลยอ่ะกวนโอ้ยเลยอ่ะที่เป็นตำรวจด้วยเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยอะ เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่ามันอ่าของบทบทบทของเรื่องเนี้ยสนุก
อืม
ตอนที่อ่านนะตอนที่ผมเตรียมตัวตอนแรกอะผมก็นั่งอ่านบทอยู่แบบเออสนุกมากเลยมันเหมือนกับว่าคนดูกับตัวละครจะรู้ไปพร้อมๆกันในเรื่องอะ
อืม
เออผมชมบ่อยมากว่าบทเรื่องนี้ดีดีมาก
คือสำหรับ
เรารู้ feedback พอเรามา มารับเล่นน่ะค่ะเราเช็ก
ๆครับ
feedback ย้อนหลังไหม เพราะคนจับตามองเหมือนกันว่า
feedback
ใครจะมาเล่นบทนี้แทนนะ อะไรแบบเนี้ย
อ๋อจริงๆตอนนั้นผมไม่มีเวลาพี่ผมทำงานอย่างเดียวเลยเพราะว่าเข้าไปปุ๊บก็ต้องถ่าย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 
อืม
แล้วผมก็มีงานอย่างอื่นที่ต้องทำอีกทั้งดูบ้านด้วยอย่างเงี้ยครับก็มีแวะเข้าไปดูบ้างแหละแวะแวะเข้าไปดูบ้างแต่ก็ไม่ได้อ่านแบบอะไรขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็จะดูเป็นแฮชแท็กตัวเองแจมรชตะแต่ตอนแรกๆคนก็ยังไม่รู้
อืม
ผมก็บอกว่าอ๋อผมตัดผมสั้นไปเพราะว่าผมแบบร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็ร้อนด้วยแหละก่อนก่อนที่ผมจะได้บทนี้ผมบอกก่อนนะผมตัดสั้นแล้วรอบนึง
อา อา
แล้วพอรู้ว่าจะได้เล่นเรื่องนี้ผมก็เลยตัดสั้นเข้า
อืม
ขึ้นไปอีกเฉย
เพราะว่ากลายเป็นว่าคนก็จับตามองเหมือนกัน
ๆครับ
โดย เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่คนแบบรอดูว่าแบบ เออ ใครมาแทนแล้วจะเป็นยังไง อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ผมว่าด้วยตัวเรื่องด้วยครับมันน่าสนใจฆาตกรรมจำไม่ได้อย่างเงี้ยคืออะไรฆาตกรรมจำไม่ได้อะไรจำไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วอิงฟ้าก็เล่นแล้วมีพระเอกอยู่ตั้งหลายคนก่อนหน้านี้ก็มีพี่เอ่อมีตีมีพี่เหน่งมีพี่พลอยเนาะเขาก็คงอยากสนใจตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละแล้วยิ่งมีอ่าผมเข้าไปเล่นในบทนั้นด้วยอย่างเงี้ยก็คงแบบอยากเห็นเคมีที่มันจะมาเจอกันแล้วมันจะเป็นยังไงละมั้ง
อืม อืม
คนให้กำลังใจเยอะไหมคะพอรู้ว่าพอเขาเปิดตัวว่าเป็นเราอะไรเงี้ย
เป็นเรา
อ๋อมีมีครับมีเรนเจอร์
ได้ไปอ่านเออได้ไปได้ไปอ่านไหมว่าแฟนๆว่ายังไงบ้าง
<chuckles> มีมีครับเขาก็ดีใจที่แบบเออเราได้มีผลงานผลงานที่ได้เล่นกับนักแสดงเก่งๆเนาะอย่างอิงฟ้าเขาก็โอ้โหดังระดับแบบ
อืม
อินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสเล่นกับเขาจริงๆผมก็ดีใจแหละแล้วก็เห็นคนอื่นเขาก็ดีใจเหมือนกันกับเราที่เราได้ร่วมงานกับเพื่อนๆที่เขาเก่งๆกันนะ
อืมแปล
เรื่องเปรียบเทียบล่ะ พอคนก็แบบ อะ
อืม
โตโน่จะเป็นแบบนี้ แจมจะเป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีนะ
ทำใจกับเรื่องนี้ไว้ไหม?
ผมไม่เจอผมไม่เจออะไรแบบที่แบบเป็นข้อความแบบนั้นเลยตัวผมนะคนอื่นอาจจะเจอแต่ว่าผมก็เลือกที่จะ
รับ
อืมผมก็รับได้หมดนะจริงๆผมไม่ได้แบบมาสนใจว่าแบบใครจะเปรียบเทียบหรือว่าอะไรเพราะว่าผมเป็นนักแสดงผมได้บทนี้มาผมก็เล่นในสิ่งที่ผมตีความออกไปผมไม่ได้ไม่อ่าผมผมกับพี่เขา character คนละแบบ
อา
กันคนละแบบกันแต่ว่าอ่าพื้นฐานอาจจะเป็นคนอีสานเหมือนกันแต่ว่าพอมาทำงานจริงๆผมก็ตีความของผมอีกแบบนึง
อืม
ใช่
อืม
ก็คือไม่ได้ไม่ได้กดดันตรงนี้ที่ว่า
อา ใช่ไม่มีเรื่องเครียดใช่ไหม
ไม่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 พี่
กับการมาเล่นเรื่องนี้
อะไรนะครับ
ไม่ได้ทำให้ ให้เราเครียดหรือแบบมีความรู้สึกแบบ
ไม่ไม่ไม่ ไม่มีไม่มีครับไม่มีเลยส่วนใหญ่จะเป็นแบบทำการบ้านกลัวจะทำไม่ทันแค่นั้นเอง
อืม
อืม
ซึ่งทำ
ซึ่งทำทัน
ทันทันทันครับโอ้โหผมนั่งอ่านแบบขอบทมารีบรีบรีบอ่านนั่งทำการบ้านเต็มที่ถามพี่ตุ๋ยถามแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยถามถามหมดเลยอะไรก็ได้ที่มันทำให้เราแบบตามเพื่อนทันอะ
อ่า อ่าแล้วเราเป็นไงบ้างเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เราแบบ มีอะไรที่มันยากสำหรับแจมที่โอ้โหหินว่ะ
เรื่องนี้แหละครับที่ยากหรอ ผมยังไม่เคยเล่นซีรีส์ที่เป็นแบบซีรีส์ที่แบบอยู่ในโปรเจกต์วันดี โปรเจกต์วันดีเขาจะแบบเราเราเห็นว่าแต่ละเรื่องเขาจะ real มากเลยเนาะ
อ่า
เขาจะ real กันมากๆแล้วยิ่งเป็นเรื่องนี้คือเป็น modern ที่แบบ มันมันมัน real มากเราเล่นตามสถานการณ์ไปเลยแล้วเราก็เติมเติมเติมนั่นไปผมว่ามันท้าทายดี อย่างบทบาทที่ผมได้แต่ก่อนมันก็จะเป็นแบบ เอ่อพีเรียดอ่ะส่วนใหญ่คนจะเห็นผมในพีเรียดกันกันกันซะมาก พอมาเป็นเรื่องนี้ที่เป็น modern มากๆเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของเราอีกอีกแบบหนึ่งครับ
อืม
mindset ตัวละครอีกแบบหนึ่งอะ
เคมีกับอิงฟ้าเป็นไง
เป็นยังไงบ้าง
เคมีแหละครับดีนะแต่ว่าผมว่าให้คนดูตัดสินดีกว่าผมพูดเองไม่ได้ไงแต่ผมว่าดีผมว่าดี
อ่า เห็นจน
กับอิงฟ้า
อ๋อเห็นครับมีรูปที่แบบ เอ่ออิงฟ้าอัพ story ลงตอนนั้นตอนตอนสักพักหนึ่งแหละ
อ่า
ก็เห็นมีทั้งสองด้อมเลยนะทั้งด้อมอิงฟ้าทั้งด้อมผมก็เอาไปลงกันเขาก็แบบเออดีใจที่ได้เล่นด้วยกันอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะอยากบอกอะไรแฟนๆค่ะเพราะเขาก็ รอผลงานเออรอลุ้นผลงานเรื่องนี้ของคุณ
รอเรื่องนี้อืมรอลุ้น
ครับก็สนุกแน่นอนครับไม่ผิดหวังแน่ๆเพราะว่าผมเล่นเองผมยังสนุกเลยนะครับผมว่า คนดูก็น่าจะสนุกไปด้วยแล้วก็มา สืบคดีไปพร้อมๆกันกับผู้หมวดนะฮะ
อ่า
ใครแล้วสรุปใครตายใครฆ่า
บอกได้ไหม
<laughs> โอ้โหพี่ผมจำไม่ได้ว่ะ
อ่านี่ไงฆาตกรรมฆาตกรรมจำไม่ได้ฆาตกรรมจำไม่ได้
ทุกคนก็จะตอบอย่างนี้กันหมดอะ
โอเค
นี่คือเตรียมไว้เหรอ
<laughs> ไม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะครับ
ขอบคุณครับ
รีบรีบจะรีบ
ครับ
ต้องไปแฟนคลับเข้ามา
คนมีแฟนเขาทำงาน
เออ
เขาทำงาน
ทำไมเปลี่ยน character บท
เป็นเนื้อคู่อ่ะ
ตอนแรกบอกว่าเป็นแฝดเป็นพี่น้อง เอามาละบทใหม่เป็นแฟน
ครับ
เป็นเนื้อคู่ไงก็เขาบอก
มีแฟนอ๋อไม่ใช่
แจมมีแฟนเป็นหนูเอง อุ้ย
เหนื่อยแล้วตอนเนี้ย เหมือนหนูว่าเหนื่อย
เออทรงเนี้ยพี่แจมคือถูกถูกต้อง
เออ
ถูก
ใช่ผมลุคลุคนี้สวย ลุคนี้สวย
มาแบบสะดุ้งเลยอ่ะ
มันดูเป็นเกิดเกลือเกิดเกลือเมืองจีนอ่ะ
ขอบคุณครับ
พี่แจมพี่แจมถอยหนึ่งเก้า